สวัสดีครับ สวัสดีชาวบอลทูเดย์ทุกคนด้วยนะครับ พวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับเกมพรีเมียร์ลีกคู่ Monday Night ครับน่าสนใจมากๆครับ ก็เป็นเกมระหว่างทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิด King Power Stadium ครับรับการเยือนทีมอย่างสเปอร์นะครับคู่นี้นะครับจะเตะในเวลาตีสองตรงนะครับ แต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของบอลทูเดย์ไว้ด้วยนะครับแล้วใครอยากจะได้บทวิเคราะห์วิจารณ์เชิงลึกแบบเป็นพิเศษครับง่ายนิดเดียวอยู่ในหน้าคอมเมนต์นะครับก็ไปลุยกันได้นะครับเอาละครับเกมในวันนี้นะครับเลสเตอร์เจอกับสเปอร์ครับสำหรับเลสเตอร์ครับก็เป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับอุ่นเครื่องไปสี่เกมครับชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามครับวันนี้ตัวหลักๆนำทัพโดยโทมัสแคนนอนนะครับตัวรุกก็จะมีวาบีดีดีนะครับมีบูโอนานอตโต้นะครับมีฟาตาวูจะเป็นสี่ประสานเกมรุกครับคู่มิดฟิลด์แดนกลางแฮร์รี่วิงกับเอ็นดีดีเกมรับก็จะมีโอโคลี่ครับจับคู่กับวาลฟาสในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซ้ายขวานะครับก็จะเป็นวิกเตอร์คริสเตนเซนแล้วก็ริคาโดเปเรล่าผู้รักษาประตูเป็นทางเฮอร์มันเซนนะครับวันนี้นะครับเจอทางสเปอร์ซึ่งอุ่นเครื่องไปเจ็ดเกมชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปสามตัวหลักๆวันนี้ของสเปอร์ครับนำทัพโดยซอนฮึงมินครับโซลันกี้เดยันคูลูเซฟกี้แดนกลางก็จะมีเจมแมดดิสันนะครับเบนแทนคูปาปซาเกมรับก็จะมีอูโดกี้ครับฟันเดอร์เฟนโรเมโรแล้วก็เปโดปอโรครับผู้รักษาประตูเป็นวิคาริโอครับคู่นี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่สนุกน่าจะยิงกันเยอะเลยครับ Head to Head ครับห้าเกมก่อนหน้านี้ที่เจอกันครับสเปอร์ชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับคู่นี้ครับผมก็ยังคงเชื่อมั่นนะครับสเปอร์ในการมีซอนฮึงมินอยู่ในทีมแถมได้นักเตะอย่างโซลันกี้มาในตำแหน่งจบสกอร์ครับน่าจะทำให้เกมรุกของสเปอร์ดูเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเกมนี้ทีเด็ดทีขาดสเปอร์มีมากกว่าเชื่อว่าเกมนี้สเปอร์จะสามารถบุกไปชนะทีมอย่างเลสเตอร์ได้ครับเกมนี้เชียร์สเปอร์ไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของบอลทูเดย์ไว้ด้วยนะครับ